ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ชิงสุยฝังตัวเองอยู่กับความรู้สึกที่น่าพิศวง การสรรสร้างสิ่งของกลายเป็นความเพลิดเพลินที่เขาลุ่มหลงไปกับมัน ชิงสุยไม่รู้ว่าตัวเองทุกข์ค้อนไปมากแค่ไหน แต่ในที่สุดเขาก็ได้ยินเสียงอันมีชีวิตชีวาซึ่งตามมาด้วยแสงที่เจิดจรัส มันเตือนสติให้เขาตื่นขึ้นจากสภาวะมึนงงทันทีแสงจากตัวของกระบี่ช่างสว่างไสว ชิงสุยฟื้นคืนสติได้อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามเขามองไม่ทันเห็นสีของแสงนั้น แต่เขาแน่ใจว่ามันมีมากกว่า5สีจากสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เพียงแต่เคล็ดบรรพกาลสรรสร้างของเขาจะพัฒนาขึ้น แต่มันกลับบรรลุถึงขั้นต่อไป ชิงสุยไม่ได้ตรวจสอบดูตัวของกระบี่ที่อยู่ในมือ เขาเข้าไปภายในทะเลแห่งปัญญาและมองดูสถานะของเคล็ดบรรพกาลสรรสร้าง เคล็ดบรรพกาลสรรสร้างขั้นที่6ภายใต้คำอธิบายเขาอ่านบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาเบิกบานใจ มีความเป็นไปได้เล็กน้อยที่เขาจะสามารถสร้างเกราะอาวุธหรือเครื่องประดับระดับตำนานได้สำเร็จชิงสุยประหลาดใจกับเรื่องนี้เนื่องจากเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะบรรลุถึงขั้นที่6นี่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องสำหรับการช่วยเหลือเหยียนจีไนวีสร้างกระบี่เมฆามรกตจตุรธาตุผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนจะมีโชคไม่น้อยและการได้มาคลุกคลีกับเธอไม่ว่าจะด้วยทางใดทางหนึ่งมันก็นำโชคมาให้ชิงสุยเช่นกัน ก่อนหน้านี้ความคิดเกี่ยวกับการบรรลุถึงเคล็ดบรรพกาลสรรสร้างขั้นที่6ไม่ได้มีอยู่ในความคิดของเขามันค่อยๆยากขึ้นที่จะบรรลุขั้นต่อไปสำหรับเขาสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เขาแข็งแกร่งขึ้น ศิลปะแห่งการสรรสร้างเป็นเพียงเรื่องรองเท่านั้นตอนนี้เขาประสบความสำเร็จอย่างมากแล้วเขาคู่ควรกับคำว่าปรมาจารย์ช่างตีเหล็ก ในมหาทวีปอูเซียตะวันตกอาจมีผู้คนจำนวนน้อยมากที่สามารถเอาชนะเขาได้ในเรื่องทักษะการสรรสร้าง นี่เป็นสิ่งที่เขาค่อนข้างมั่นใจ แม้ว่าจะมีความเป็นไปได้เพียงเล็กน้อยที่เขาจะสามารถสร้างอุปกรณ์ระดับตำนานได้ แต่ประเด็นหลักก็คือว่าในที่สุดมันก็มีความเป็นไปได้ ชิงสุยไม่รู้ว่าอาวุธระดับตำนานเป็นอย่างไร แต่มันก็ยังไม่สามารถเปรียบเทียบกับสิ่งประดิษฐ์แห่งสวรรค์ได้ เขารู้เพียงว่าอาวุธเกราะ และเครื่องประดับระดับตำนานได้รับการพิจารณาว่าอยู่ในขั้นสูงแล้ว เขาไม่สามารถระงับความตื่นเต้นเอาไว้ได้เมื่อเขาคิดถึงเรื่องนี้ นั่นไม่ใช่ข่าวดีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เขารู้สึกว่าความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นหลังจากการบรรลุในครั้งนี้และมันมีความหมายมากเลยทีเดียว พลังของเขาเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจถึง2เมคาและสิ่งนี้นำไปสู่ความก้าวหน้าของเคล็ดวิชาพันค้อนกัมปนาท ชิงสุยรับรู้ได้โดยฉับพลันการใช้มือดังเช่นค้อนในเคล็ดวิชาพันค้อนกัมปนาทต้องใช้ทั้งแขนและมือทั้งสองข้างในขณะที่เขาต้องควบคุมพลังและใช้ความคิดไปพร้อมๆกัน เขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างภายในสภาวะสงบนิ่งดังภูผา ชิงสุยรู้สึกว่าก้อนเมล็ดเจ็ดสีช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับเขา เขาสามารถบอกได้ว่าเขาบรรลุสภาวะสงบนิ่งดังภูผาไปอีกขั้น เขารู้ว่ามันช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งในตอนนี้ขึ้น2เท่านอกจากนี้สภาวะสงบนิ่งดังภูผาอาจส่งผลโดยตรงต่อการใช้อาวุธหนักๆในแง่ของจังหวะการกวัดแกว่งกลิ่นอายและความนุ่มนวลในขณะที่ใช้อาวุธเหล่านั้น นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งสำหรับเคล็ดบรรพกาลสรรสร้าง การพัฒนาจากขั้นที่ 5 ไปยังเคล็ดบรรพกาลสรรสร้างขั้นที่ 6 คงเปรียบได้กับคนธรรมดาที่จู่ๆก็กลายเป็นอมตะด้วยพลังราว10 เมคาที่เพิ่มขึ้นอย่างทันทีทันควัน ชิงสุยจึงรู้สึกวิงเวียนศีรษะเล็กน้อยเมื่อมันเกิดขึ้น มันเป็นเหตุการณ์ที่บังเอิญและรวดเร็วเกินไป ระดับพลังที่เพิ่มขึ้นนี้อาจดูไม่สำคัญต่อผู้อื่น แต่สำหรับชิงสุยมันแตกต่างกันเมื่อความแข็งแกร่งทั้งหมดของเขาเพิ่มพูนขึ้นด้วยก้อนเมล็ดเจ็ดสีและลูกประคำอธิษฐานศักดิ์สิทธิ์มันสร้างความตื่นเต้นและประหลาดใจให้กับเขาอย่างมากเขาพูดอะไรไม่ออก แต่เขาคิดว่าเหยียนจินยี่ช่างเป็นเหมือนดวงดาวนำโชคสำหรับเขา เพราะเขาคงไม่สามารถก้าวหน้าได้เช่นนี้หากปราศจากเธอ หลังจากกลับมาสงบนิ่งแล้วชิงสุยมองไปที่ตัวของกระบี่ที่เขาหลอม นี่เป็นกระบี่ที่ช่วยให้เขาบรรลุถึงเคล็ดบรรพกาลสรรสร้างขั้นที่ 6 แม้ว่ามันจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ก็ตาม แต่เขาก็รู้สึกหวาดหวั่นในสิ่งที่เขาสร้าง เขาใช้พันค้อนกัมปนาทและขจัดสิ่งเจือปนออกจากตัวของกระบี่ มันสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของผู้ใช้ขึ้น 5 เท่าและเพิ่มพลังวิญญาณขึ้น 2 เท่านอกจากนี้ยังมีโอกาสอีก 20% ที่ผู้ใช้จะสร้างความเสียหายเพิ่มเป็น 2 เท่า รวมถึงความเสียหายจากพลังวิญญาณด้วย นอกจากนี้ยังมีโอกาส 10% ที่การโจมตีจะแฝงไปด้วยพลังไฟฟ้า การใช้กระบี่นี้จะช่วยลดพลังที่ต้องใช้ลง 20% นี่คือคุณสมบัติของตัวกระบี่ซึ่งใกล้เคียงกับกระบี่เมฆามรกตจตุรธาตุที่กำลังทำให้เสร็จ โดยปกติแล้วจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักหลังจากนี้เมื่อมันเสร็จสมบูรณ์ แม้แต่ในจุดนี้คุณสมบัติของมันก็ยังดีกว่ากระบี่ดารายุคคาดเขารู้สึกอิจฉาเล็กน้อย มันสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาขึ้นได้อย่างน่าทึ่งหากว่าเขาใช้มัน ชิงสุยเกิดแรงกระตุ้นที่จะเก็บกระบี่เอาไว้เอง แต่เขาก็ลบความคิดนั้นออกอย่างรวดเร็ว เขาคงจะรู้สึกผิดถ้าเขาทำมันและแน่นอนว่ามันอาจส่งผลต่อการฝึกตนของเขา แม้ว่าเขาจะหลอมกระบี่เล่มนี้เพื่อคนแปลกหน้าคนอื่น แต่เขาก็ยังคงใช้วัสดุที่ดีเพื่อลูกค้าของเขา นับประสาอะไรกับเหยียนจินยี่ ผู้หญิงคนนี้ได้มอบประโยชน์ให้มากมายและเธอก็เป็นพี่น้องร่วมสาบานของเขาด้วย ดังนั้นเขาจึงรู้ว่าเขาต้องทำอย่างดีที่สุดในการหลอมกระบี่ให้กับเธอ ชิงสุยรู้สึกเสียใจเล็กน้อยที่มีความคิดที่จะเก็บกระบี่เอาไว้ มันคงเป็นเรื่องที่ดีไม่น้อยถ้าเขาถือกระบี่เล่มนี้ไว้ที่มือข้างหนึ่งและอีกข้างก็ถืออาวุธชิ้นอื่นของเขา สิ่งนี้ช่างโล่ใจอย่างมากสำหรับผู้ฝึกตน มันน่าดึงดูดเสียยิ่งกว่าสาวงามใดๆกระบี่เมฆามรกตจตุรธาตุสร้างขึ้นด้วยรูปแบบผนึกจตุรธาตุได้แก่ ดินน้ำลมและไฟดังนั้นตามหลักแล้วมันจะสามารถแสดงพลังที่ถึงกับทำให้ท้องฟ้าและพื้นปฐพีปกคลุมไปด้วยความมืดมิดระบำเพลิงอสรพิษคลั่ง พายุศิลาโปรยปรายและมังกรวารีล่องทะยานอย่างไรก็ตามเขาไม่รู้ว่ามันจะทำเช่นนั้นได้ไหมในความเป็นจริง ชิงสุยไม่เคยหยุดฝึกฝนในการสลักรูปแบบผนึกนับตั้งแต่ที่เขามาถึงโลกห้ามหาทวีปและเริ่มมีความสามารถในการสลักรูปแบบผนึกเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในร้านตีเหล็กอัคนีผลาญเมฆาเพื่อค้นคว้าและศึกษาวิธีสลักรูปแบบผนึกเหล่านี้ ผนึกอสรพิษเพลิงทำให้ผู้ใช้มีโอกาสที่จะแสดงพลังของระบำเพลิงอสรพิษคลั่งออกมาเมื่อเป้าหมายถูกผนึกเอาไว้ คนผู้นั้นจะต้องพบจุดจบอันโหดร้าย ชิงสุยพึงพอใจเป็นอย่างยิ่งกับรูปแบบผนึกนี้ ชิงสุยไม่รู้ว่าผนึกวายุมีพลังมากแค่ไหน เขารู้ว่าลมเป็นหนึ่งในพลังธรรมชาติที่แข็งแกร่ง ลมสามารถก่อตัวรวมกันเป็นพายุที่น่ากลัวและพายุนั้นก็สามารถสั่นสะเทือนภูเขาได้ สำหรับผนึกมังกรวารี มันเป็นสัญลักษณ์ของมังกรแห่งท้องทะเล เพียงแค่เห็นสัญลักษณ์ดังกล่าวคนผู้หนึ่งก็สามารถจินตนาการถึงพลังของมันได้ ชิงสุยได้ศึกษารูปแบบผนึกต่างๆมากมาย โดยทั่วไปลักษณะผนึกแต่ละชนิดจะเกี่ยวข้องกับหนึ่งในเบญจธาตุแม้แต่สายฟ้าก็ถูกจัดอยู่ภายในธาตุเหล่านั้นเช่นกันในความเป็นจริงทุกอย่างในโลกล้วนอยู่ภายใต้ธาตุใดธาตุหนึ่งเป็นอย่างน้อย ชิงสุยเริ่มสลักรูปแบบผนึกหลังจากที่เขาพักผ่อนและคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นระยะเวลาหนึ่ง รูปแบบผนึกแรกที่เขาสลักลงไปเป็นผนึกอสรพิษเพลิง ชิงสุยต้องกักขนาดของรูปแบบผนึก เนื่องจากพวกมันทุกอันต้องเชื่อมโยงกัน หากพวกมันมีขนาดเล็กเกินไปการไหลเวียนของพลังก็จะไม่เพียงพอ ในขณะที่พวกมันก็อาจจะต่อต้านกันเองหากใหญ่เกินไป เขาหยุดมือหลังจากผ่านไปสักพักเขาหยิบกระบี่ 2-3 เล่มที่สร้างจากแก่นแท้เหล็กกล้าออกมา มันมีขนาดเท่ากับกระบี่เมฆามรกตจตุรธาตุ จากนั้นเขาก็เริ่มสลักรูปแบบจตุรผนึกลงไปบนกระบี่ ด้วยทักษะการหลอมในปัจจุบันของชิงสุย เขาสามารถเติมแต่งแก่นแท้เหล็กกล้าไปเป็นจิตแก่นแท้เหล็กกล้าได้อย่างง่ายดายและทำให้กระบี่มีลักษณะคล้ายกับกระบี่เมฆามรกตพวกมันทั้งหมดมีคุณสมบัติช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับผู้ใช้3 เท่าและคุณสมบัติพิเศษอื่นๆเพิ่มเติมบางอย่าง น่าเสียดายวัสดุที่ใช้ทำนั้นด้อยคุณภาพเกินไป ดังนั้นพวกมันจึงแตกหักได้ง่ายเมื่ออยู่ในมือผู้ที่เก่งกาจ เป้าหมายของชิงสุยคือการฝึกฝนสลักรูปแบบผนึกให้เชื่อมต่อกันได้เป็นอย่างดี ประการแรกเขาต้องเชื่อมต่อจุดสำคัญระหว่างรูปแบบผนึกสองรูปแบบเพื่อสร้างเป็นรูปแบบอันใหญ่ที่เชื่อมถึงกัน โชคดีที่เขาได้ฝึกสลักมันมาอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาและได้ฝึกฝนวิธีการเชื่อมโยงรูปแบบไว้ด้วยกัน อย่างไรก็ตามเขาไม่เคยพยายามที่จะทำมันมากถึง3หรือ4รูปแบบ ดังนั้นเขาจึงไม่กล้ารีบสลักมันลงไปบนกระบี่เมฆามรกตจตุรธาตุชิงสุยได้ทดสอบเพิ่มรูปแบบผนึกที่3จากจุดเชื่อมต่อของรูปแบบผนึก2อันแรกมันเหมือนกับการแก้โจทย์ทางคณิตศาสตร์ มันง่ายที่จะพลาดมองข้ามรายละเอียดบางอย่างไป ล้มเหลว ประสบความสำเร็จสวรรค์มันล้มเหลวอีกแล้ว ชิงสุยมองไปที่กระบี่กองใหญ่ซึ่งเขาสูญเสียพวกมันไปจากการพยายามลองสลักรูปแบบ เขาสามารถเชื่อมต่อรูปแบบของผนึกทั้งสามได้อย่างมั่นใจ อย่างไรก็ตามทุกครั้งที่เขาเพิ่มรูปแบบผนึกที่สี่มันก็จะเข้าไปทำลายตัวกระบี่จนป่นปี้ กระบี่นั้นไม่ได้แตกหักง่ายแต่ด้วยความขัดแย้งกันของพลังภายในทำให้มันแตกออกเป็นเสี่ยงๆอย่างง่ายดาย ชิงสุยสงบจิตใจลงและคิดให้ลึกซึ้งเครื่องรางเบญจธาตุนี่หมายความว่าข้าต้องทำตามแบบแผนทั่วไปของเครื่องรางเบญจธาตุภายใต้ลำดับของทองน้ำไม้ไฟและดินองค์ประกอบธาตุเหล่านี้คอยเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน ในขณะที่มันก็ยังต่อต้านธาตุตรงข้ามทันใดนั้นชิงสุยก็เข้าใจบางสิ่งบางอย่างหลังจากที่เขาได้พิจารณาเรื่องนี้มากขึ้นกระบี่เมฆามรกตจตุรธาตุต้องเป็นไปตามการไหลเวียนของจตุรธาตุ ชิงสุยหยิบกระบี่เล่มอื่นขึ้นอีกครั้งและสลักมันคราวนี้เขาสลักธาตุทั้งห้าลงบนกระบี่ในครั้งนี้เหตุผลที่ชิงสุยล้มเหลวก่อนหน้านี้เป็นเพราะเขาไม่สามารถจัดการกับความขัดแย้งกันของธาตุได้ จากนั้นเขาก็พยายามอีกครั้งในขณะที่เขาพยายามทุกวิถีทางเขาก็ล้มเหลวอีกครั้งแต่ชิงสุยยังคงยิ้มอยู่เพราะเขารู้ว่ากำลังเดินไปในทางที่ถูกไม่มีอะไรผิดปกติสำหรับจตุรธาตุมันเป็นเพียงข้อจำกัดในทักษะของเขา ถ้าหากเขาเพิ่มรูปแบบผนึกอีกหนึ่งรูปแบบเข้าไปมันก็อาจจะไม่แสดงผลอะไรออกมาแต่อย่างน้อยก็ช่วยลดความขัดแย้งกันของพลังระหว่างผนึกอสรพิษเพลิงและผนึกมังกรวารีได้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ